ครู่ที่ผ่านมานายทหารยศพันเอกที่ถูกระบุว่าขับรถพุ่งชนหมอมุกหรือว่าพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรอินวิทยาได้เข้าไปมอบตัวกับตำรวจที่สน.พญาไทแล้วนะคะแต่ว่ายังให้การปฏิเสธค่ะว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด พลตรีพิสุทธิ์เปาอินรองปลัดบัญชีทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและนายทหารพระธรรมนูญนำตัวพันเอกศักดิ์สิทธิ์ภู่กลั่นผู้อำนวยการกองกลางสำนักงานปลัดบัญชีทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนสน.พญาไทค่ะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหากรณีขับรถพุ่งชนหมอมุกก่อนที่จะเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ในวันดังกล่าวตนเองไปรับประทานอาหารที่ร้านสามเสนวิลล่าพร้อมครอบครัวจากนั้นก็เดินกลับมาที่รถเพื่อจะกลับบ้านนะคะแต่ไม่สามารถนำรถออกได้ค่ะเนื่องจากมีรถจอดปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังประกอบกับด้านข้างมีรถของหมอมุกจอดปิดอยู่ก่อนจะมีปากเสียงกันเนื่องจากลูกสาวของตนเองได้ไปเขียนที่กระจกรถว่าจอดรถไม่มีมารยาทนะคะส่วนภรรยาก็บอกว่าเป็นที่สาธารณะจากนั้นก็ขับรถเคลื่อนออกแต่ว่าหมอมุกได้ใช้มือทุบท้ายกระโปรงรถตนจึงขับรถเคลื่อนออกมาและพยายามโทรแจ้งตำรวจ 191 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่หมอมุกเดินมาหน้ารถตนเกรงว่าจะมีเรื่องจึงได้เคลื่อนรถไปด้านหน้าแต่หมอกลับกระโดดขึ้นกระโปรงหน้านะคะตนพยายามถอยกลับเกรงว่าจะหัก หรือว่าชนอย่างไรก็ตามตอนนี้ตำรวจกำลังสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่ค่ะ
ไม่ได้ชน
พี่แต่วันนั้นพี่เป็นคนขับรถคันนี้เอง
ใช่ครับ จะเดินหาว่ารถใครเพื่อจะเข็นออกนะครับ ลูกสาวผมอาจจะมือบอลหน่อยก็ไปเขียนข้างรถนะจอดรถไม่มีมารยาทเลยจอดซ้อนเลยทำไมจอดนี้รถเขาก็ออกไม่ได้ ที่เป็นลายมือเขียนที่รถนะครับที่บอกจอดรถไม่มีมารยาทนะครับ หมอก็ผมไม่ทราบว่านั้นใครนะเขาก็มาทุบหลังรถผมเลยปั้งผมรถกูบุบเปล่าวะเนี่ย นะฮะรถบุบหรือเปล่าผมก็ เดี๋ยวแจ้งตำรวจเลยผมก็บอกงี้เขาก็ตะโกนกลับอยากแจ้งก็แจ้งไปเลย ผมก็ย้อนกลับมาจอดฝั่งตรงข้ามผมก็โทรหา191เพื่อจะแจ้งแบบถูกทุบรถ นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ลงไปดูว่ารถผมบุบหรือเปล่านะครับโทรหา191ก็2 หรือ 3 ครั้งโทรไม่ติด ไม่นานนะช่วงกดโทรศัพท์ก็วกกลับมา ก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วกันแต่ยังไม่ได้คิดอะไรว่าจะไปทำอะไรนะครับก็ถ่ายรูปปุ๊บช่วงถ่ายรูปน่ะ เขาก็เดินออกมา เดินมาที่หน้ารถผมก็เดินมาทำไมก็มาขวางนะครับมาขวางอยู่ชิดหน้ารถเลยผมก็ค่อยๆเคลื่อนรถไม่ใช่พุ่งนะครับค่อยเคลื่อนเพื่อให้เขาหลบ